เที่ยวหนึ่งม้าเทศชั้นสาม เที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรก มีม้าเทศใหม่และเก่ามาวัดฝีเท้ากัน คุณสสิการกับโมเมนตัมเป็นคู่ม้าสถิติจากเมืองนอกน่าสนใจ เหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะส่วนม้ารองลงไป ม้าก้าวเจริญกับอินยูฮาร์ดนัดก่อนเช็คม้าไว้สวย เที่ยวสองม้าเทศชั้นสี่ เที่ยวนี้มีม้าเทศที่วิ่งลดชั้นลงมา แต่เห็นติดตาก็คู่นี้ หนุ่มพัชระกับซูก้าแดดดี้คู่ม้าฟอร์มดีล่าสุดขี่สบายสบายทั้งคู่ เหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ส่วนม้ารองลงไปแซมสั้น ให้ระวังกวนอูตัวนี้เหนือชั้นยังไม่เคยออกอาวุธจริง เที่ยวสามม้าชั้นห้า เที่ยวนี้มีม้าฟอร์มดี ฟอร์มสดมาปะทะกัน เป่าฮื้อกับสตาร์วิลคู่ม้าวัยรุ่นฟอร์มดี แต่ม้าอยู่ด้วยกันออกตัวไหนก็น่าชนะ ม้าดีถัดไปคุณลัดดาระวังธิดาดิน นัดก่อนปล่อยม้าวิ่งสบายสบาย เที่ยวสี่ม้าชั้นสี่ เที่ยวนี้มีม้าไทยลงแข่งน้อยตัว แต่น่าสนใจหลายม้า งามตากับวันเฮงทั้งคู่เป็นม้าฟอร์มดี จัดผู้ขี่มีฝีมือเหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ส่วนม้าดีถัดไปให้มองคริสตี้กับแตงโม เที่ยวห้าม้าเทศชั้นสอง เที่ยวนี้มีม้าเทศฝีเท้าดีหลายม้า วิ่งลดชั้นลงมาได้เปรียบ เพชรธงชัยกับยอดมังกรคู่ม้าต้นจัดฟอร์มดี เหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ม้ามีโอกาสถัดไปมังกรน้อยกับโอริโอ เช็คม้าไว้ดีมีโอกาส เที่ยวหกม้าเทศชั้นหนึ่ง เที่ยวนี้เป็นม้าเทศชั้นสูงมีแต่พวกฝีเท้าดีดีหน้าเดิมๆ คุณเฮงเฮงกับคุณทองเอกคู่ม้าฟอร์มดีได้เปรียบ เหมาะจะเป็นคู่ชิงชนะ ส่วนม้าดีถัดไป Air Force One ฟลุกบิ๊กเฮง นัดก่อนเช็คม้าเอาไว้เข้าตามาก เที่ยวเจ็ดม้าชั้นสอง เที่ยวนี้เป็นเที่ยวม้าไทยหลายม้าลดชั้นลงมาได้เปรียบ ทรูเพลย์กับสตาร์ไดมอนด์คู่ม้าฟอร์มเก๋า เตรียมตัวมาพร้อมเหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ส่วนม้าที่มีโอกาสถัดไป น้ำเหนือฟลุกดอกแก้ว เที่ยวแปดชั้นหนึ่งเที่ยวนี้ม้าไทยชั้นสูงหลายม้าวิ่งถ้วยโคจรมาเจอกันวินเดอะเดย์กับคองคอร์ดเป็นคู่ม้าวิ่งถ้วยล่าสุดไว้ดีทั้งคู่ความสมบูรณ์ยังดีอยู่เหมาะจะเป็นคู่ชิงม้าดีถัดไปให้ดูสตาร์ชามกับอัคราเดชนัดก่อนลงเช็คมาวิ่งดี เที่ยวเก้าม้าชั้นสามเที่ยวนี้มีม้าเต็มซองแต่คุณภาพเต็มเปี่ยมสตรองวินกับอินดี้สตอมเป็นคู่ม้าฟอร์มดียังน่าติดตามเตรียมมาสู้เหมาะสมจะเป็นคู่ชิงชนะม้าดีถัดไปให้ดูพุทธิตากับจันฉายชนะขึ้นชั้นมายังมีโอกาส เที่ยวสิบม้าชั้นหกรวมชั้นหกกับเจ็ดเที่ยวสุดท้ายม้ารวมชั้นแต่ฝีเท้าใกล้เคียงกันใจต้องมีกับวินมาร์คเป็นคู่ม้าฟอร์มได้เปรียบเหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะม้าดีถัดไปให้ดูคุณพูนลาภระวังชุวารียังรอโอกาสอยู่